สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ยยังดูมีความสดใสมีไอเดียบรรเจิดดีการจะได้ทำอะไรใหม่ๆทำอะไรที่อยากเริ่มอยากลองอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะมีโอกาสกับการได้ริเริ่มได้ทำอะไรต่างๆเหล่านั้นได้ดีนะครับอาจจะมีให้ระวังอยู่บ้างในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับบางทีการทำอะไรแบบประมาทเลินเล่อพลั้งเผลอติดเล่นนะครับบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาจริงๆหรือบางทีมันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆกับคุณก็มีช่วงให้ต้องระวังในช่วงนั้นนะครับอาจจะมีเรื่องให้ต้องเครียดหรือบางทีเป็นห่วงนะครับเวลาคุณจะเดินทางในช่วงต้นๆเดือนก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเดินทางไปไหนก็อย่าลืมหยูกยายาประจำตัวอะไรต่างๆติดไปด้วยเพราะยังมีมันยังมีเกณฑ์กับการป่วยระหว่างการเดินทางอะไรต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่นะครับส่วนถ้ามองในเรื่องของการเงินอันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเพราะว่าดาวใหญ่ย้ายมาอยู่ในเรื่องการเงินของคุณและเป็นดาวดีเป็นเรื่องดีๆมาเกิดกับการเงินของคุณโอกาสกับงานเด่นๆที่ได้มูลค่า สูงๆนะครับเงินเยอะๆนะครับโอกาสที่คู่จะมีศักยภาพดีมาช่วยกับเรื่องการเงินนำพาช่องทางการเงินคู่ให้เงินอะไรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดีกับการเงินที่ส่งผลดีในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายมาช่วงนี้ยาวๆไปนะครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการงานเนี่ยก็ยังดูมีความโดดเด่นต่อเนื่องกับเรื่องการงานเพราะดาวการงานของคุณก็กำลังพีคมากและไปอยู่ในเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นมันได้งานเด่นได้งานที่มีมูลค่าดีอาจจะมีเรื่องของลูกน้องบริวารให้แบบเออเป็นห่วงหรือเครียดบ้างในช่วงก่อนวันที่สิบเอ็ดกับลูกน้องป่วยลูกน้องลาลูกน้องออกอะไรแบบนั้นนะครับแต่พอหลังวันที่สิบเอ็ดไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับด้านนั้นแล้วก็พอถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักก็ถือว่าก็ยังเป็นเรื่องที่ดีต่อเนื่องนะครับมันมีโอกาสที่คนมีคู่คู่ของคุณก็จะแบบโดดเด่นมากหาเงินหาทองได้ดีมีโอกาสกับการมาชวนคุณทำธุรกิจหาช่องทางการเงินแรงต่างกับคุณได้ดีซึ่งส่งผลดีกับเรื่องการเงินของคุณด้วยเพราะฉะนั้นคุณควรจะบริหารศักยภาพของคู่ให้ดีให้เขามาช่วยกับเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยนะครับส่วนถ้าเป็นคนโสดก็เป็นจังหวะที่ดีนะครับคือมันดีต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับกับเรื่องของความรักสำหรับคนโสด ส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้ดูแบบมีเกณฑ์กับการที่จะเป็นลาภใหญ่อะไรมากนักโดยเฉพาะก่อนวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยเพราะดาวโชคลาภมันอาจจะมีความอ่อนกำลังมันอาจจะเป็นแบบว่าจังหวะเวลาคนอื่นเขาได้อะไรกันเขามีโชคอะไรกันและคุณก็อาจจะพลอยได้ด้วยหรือบางทีคุณไปช่วยเริ่มต้นไปเทรนไป ช่วยเขาเริ่มต้นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเวลาเขาสำเร็จตั้งตัวได้อะไรเนี่ยเขาก็พลอยได้ผลตอบแทนให้กับคุณมาด้วยนะครับเหมือนกับได้โชคลาภกับเขาไปด้วยส่วนหลังวันที่ ยี่สิบหก ไป การจะสำเร็จอะไรมันจะเกิดได้ด้วยตัวเองการจะมีโชคลาภอะไรเกิดด้วยตัวเองแล้วแต่มันก็ไม่ง่ายเพราะดาวความสำเร็จคุณไปอยู่ในช่องอริมันจะต้องแข่งขันมันจะต้องต่อสู้มันจะต้องแย่งชิงมาซึ่งมันอาจจะส่งผลดีกับคนที่จะไปสอบไปแข่งขันไปประกวดไปประมูลมันก็อาจจะเป็นข้อดีในมุมนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก่อนวันที่ ยี่สิบหก ถ้าคุณจะเสี่ยงโชคคุณก็เอาตัวเลขอะไรที่เกี่ยวกับเลขลูกหลานเลขบริวารมาใช้กับการเสี่ยงโชคส่วนถ้าหลังวันที่ ยี่สิบหก ไปคุณอาจจะเอาตัวเลขที่คุณเลขสอบเลขแข่งขันอะไรของคุณเนี่ยหรือบางทีเลขของอุบัติเหตุที่คุณไปผ่านพบเจอมาเนี่ยก็เอามาใช้กับการเสี่ยงโชครายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนกันว่าในเดือน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนาเมถุนจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะเนี่ยเป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาเมถุนก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้เกือบทั้งเดือนนะดาวประจำตัวของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะซึ่งปุตตะมันหมายถึงไอเดียความคิดสร้างสรรค์มันหมายถึงบริวารลูกหลานมันหมายถึงความสนุกสนานสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นอะไรต่างๆดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขเวลาอยู่ตรงนี้มันมีกำลังโดดเด่นเพราะฉะนั้นคุณมีศักยภาพดีมีไอเดียบรรเจิดคุณเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสกับการได้ทำอะไรที่มันชอบสนุกสนานท้าทายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัวเองได้ทำสิ่งที่ชอบได้ดีนะครับส่วนการอยู่กับดาวอังคารที่เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ยังส่งผลดีกับการที่จะได้เริ่มได้ลิ้ลองอะไรต่างๆนะครับดาวอังคารอีกหน้าที่หนึ่งมาจากคำว่าอริด้วยก็อาจจะได้ทำอะไรที่มันดูมีความท้าทายมีความยากๆอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะครับส่วนการที่ดาวพฤหัสยังทับตัวอยู่ในวันที่หนึ่งเนี่ยการที่ดาวพฤหัสทับตัวก็ส่งผลดีดาวมันได้องค์เกณฑ์แต่เราไปดูจังหวะดาวย้ายกันเลยแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวดาวพฤหัสในวันที่สองเขาก็จะย้ายไปอยู่ในช่องการเงินของคุณซึ่งดาวพฤหัสตำแหน่งนี้เป็นจุดที่พีคที่สุดได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาอุดเพราะฉะนั้นถือว่าคุณสมบัติของดาวพฤหัสยังดูมีความโดดเด่นต่อเนื่องจากเดิมที่อยู่ตรงนี้ได้องค์เกณฑ์แข็งแรงนะครับมั่นคงมาอยู่ตรงนี้เนี่ยแบบเด่นพีคเลยเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นเรื่องปัญญานะครับคุณก็จะมีความสามารถกับการคิดวิเคราะห์ ประมวลผลอะไรต่างๆได้ดีอยากเรียนรู้อะไรเรียนรู้ได้ดีนะครับ ดาวพฤหัสถ้ามองเป็นเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่มีส่วนกับการที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมาช่วยสนับสนุนส่งเสริมอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองธุรกิจของคุณได้ดีซึ่งก็เป็นเรื่องดีดาวพฤหัสทำหน้าที่เป็นสองเรื่องนะครับเรื่องหนึ่งคือคำว่าปัตตนิที่แปลเป็นเรื่องคู่ครองความรักคนรักคู่ส่วนหุ้นส่วนนะครับดาวเนี่ยเด่นเพราะฉะนั้นคู่ของคุณก็มีศักยภาพโดดเด่นนะครับคุณอาจจะได้พบเจอคนมาชวนทำธุรกิจมาชวนร่วมหุ้นอะไรต่างๆซึ่งเป็นคนมีศักยภาพดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับการเงินของคุณนะครับดาวพฤหัสมาจากเรื่องการงานโดดเด่นก็ส่งผลโดดเด่นกับงานที่ได้เข้ามาและเป็นงานที่มีมูลค่าดีเพราะฉะนั้นไอ้สามเรื่องนี้เรื่องความรักเรื่องงานเรื่องหุ้นส่วนเรื่องเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างส่งผลดีกับคนลัคนาเมถุนนะครับคราวนี้พอวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายก่อนดาวศุกร์ย้ายก่อนวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์เนี่ยเล็งอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่ามรณะที่อาจจะหมายถึงเรื่องสุขภาพดาวเนี่ยยังเดินถอยหลังอยู่และเวลาเล็งกับดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้น อาจจะยังต้องระวังเรื่องของการป่วยนะครับซึ่งดาวศุกร์มาจากคำว่าวินาศบทจะป่วยก็ป่วยปุบปับบางทีจะมีเรื่องของการต้องเดินทางไปไหนอะไรเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าให้เตรียมอยู่ยาประจำตัวอะไรติดตัวไปให้ดีนะครับเพราะมันยังมีเกณฑ์ที่จะเกิดการป่วยกับตัวคุณได้อยู่นะครับส่วน พอวันที่สิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายไอ้เรื่องที่จะต้องห่วงกังวลกับเรื่องสุขภาพการป่วยอะไรต่างๆมันก็หมดไปนะครับดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนอ่อนกำลังเป็นจุดที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งนิดที่มันแปลว่าอ่อนด้อยนะครับซึ่งดาวศุกร์ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปุตตะลูกหลานบริวารสิ่งใหม่ๆมันดูเหมือนแบบไอ้เรื่องของการเริ่มต้นหรือไอเดียของคุณอาจจะดู drop ลงแต่จริงๆเนี่ยดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ได้ด้อยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์สำหรับคนลัคนาเมถุนเนี่ยเวลาไปอยู่ในภพพันธุเขายังได้อุดมเกณฑ์ซึ่งถือว่ามันก็ยังมีความสมบูรณ์ของดาวอยู่นะครับแถมดาวศุกร์ไปอยู่บ้านดาวพุธดาวพุธไปอยู่บ้านดาวศุกร์ซึ่งสลับบ้านกันก็ส่งผลให้สองเรื่องนี้ดูมีความแข็งแรงขึ้นนะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่อาศัยใหม่ๆนะครับบางคนอาจจะอยู่ในอารมณ์กับการอยากแต่งเติมแต่งบ้านแต่งรถอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นจังหวะที่สามารถทำกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับส่วนพอวันที่สิบแปดดาวอาทิตย์ก็ย้ายมานะครับซึ่งดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ดาวอาทิตย์อ่อนกำลังที่สุดเหมือนกันดาวได้ตำแหน่งนิดนะครับเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากคำว่าสหัชชะเรื่องของการเดินทางเพื่อนฝูงการเจรจาการติดต่อการเข้าสังคมอะไรต่างๆเนี่ยจังหวะนี้มันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ไปเข้าร่วมกลุ่มสัมมนาอะไรกับออองค์กรใหญ่ๆการร่วมเข้าสังคมกลุ่มใหญ่ๆสังคมใหญ่ๆงานใหญ่ๆที่มีคนร่วมเยอะๆอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้นะครับก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรนะอาจจะมีให้ ระวังอยู่บ้างนะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยพอดาวพุธดาวประจำตัวคุณย้ายไปอยู่ในคำว่าอริ แล้วจังหวะนั้นเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาอยู่กันสองดวงเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน และทั้งอังคารและทั้งอาทิตย์เนี่ยเวลาอยู่ในภพปุตตะเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาททั้งคู่มันเลยอาจจะต้องระวังการทำอะไรที่มันดูติดเล่นนะครับประมาทเลินเล่อการทำอะไรที่อาจจะเป็นการพูดจาหยอกล้ออะไรต่างมันอาจจะเกิดความขัดแย้งเป็นเรื่องเป็นราวได้เพราะตัวคุณไปอยู่ในคำว่าอริมันทำให้ตัวคุณเองอาจจะเจอเรื่องของปัญหาเจอเรื่องของความขัดแย้งได้ง่ายนะครับหรือบางทีการเล่นอะไรแบบติดประมาทเลินเล่ออะไรต่างๆเนี่ยระวังกับการมีอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดกับคุณนะครับส่วนพอ ยี่สิบหก ดาวอังคารย้ายไปอังคารกับอาทิตย์ไม่ได้เจอกันแล้วนะครับมันก็เบากับเรื่องกิจกรรมที่จะต้องไประวังการประมาทเลินเล่อเล่นแล้วพลั้งเผลออะไรเป็นอุบัติเหตุอะไรนะครับแต่ว่าดาวอังคารไปอยู่ตรงนี้เนี่ย ดาวเขาไปอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรแข็งแรงเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้ามันจะมีความผิดพลาดอะไรมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำด้วยตัวเองนะครับหรือบางทีมันอาจจะเป็นสภาวะที่คุณจะต้องไปจัดการกับเรื่องของปัญหามีปัญหาให้คุณต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับเพราะดาวมันแข็งแรงมันจะต้องมีปัญหาให้ต้องจัดการแน่ๆนะครับแต่ในมุมที่ดีก็คือดาวอังคารเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นดาวโชคลาภด้วยลาภะความสำเร็จเวลาไปอยู่ในคำว่าอริข้อดีคือถ้าคุณจะต้องแข่งขันจะต้องสอบจะต้องต่อสู้จะต้องเอ่อแก้ไขซ่อมแซมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจะสามารถจัดการกับเรื่องนั้นได้ดีแต่ในมุมที่มันอาจจะไม่ค่อยดีก็คือเวลาจะได้อะไรจะสำเร็จอะไรมันต้องแข่งขันมันต้องแก้ไขมันต้องต่อสู้เท่านั้นเองนะครับส่วนดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดี๋ยวพอวันที่ ยี่สิบเก้า เขาก็จะเริ่มเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นมันอาจจะส่งผลต่อความอืดความเฉื่อยของตัวคุณที่มันเกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับและพอวันที่ สามสิบเอ็ด ดาวประจำตัวของคุณก็กลับมาอยู่ในคำว่าปุตตะซึ่งยังมาได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขและก็สลับบ้านกับดาวศุกร์เพราะฉะนั้นมันยังเป็นจังหวะที่แบบเอออาจจะยังได้ทำอะไรที่คิดไว้วางโปรเจกต์ไอเดียอะไรต่างๆไว้นะครับแต่แค่มันอาจจะดูเชื่องช้าขึ้นกว่าเดิมเพราะดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลัง มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินคือดาวจันทร์นะครับแต่ว่าจุดหลักๆในเดือนนี้ก็คือตั้งแต่วันที่สอง ตุลาไปดาวพฤหัสจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรื่องการเงินของคุณถ้ามองดาวพฤหัสเป็นดาวความสมบูรณ์เนาะมันก็จะมีโอกาสกับการที่จะมีเรื่องของความสมบูรณ์อะไรที่มันเกิดกับเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเงินของคุณได้ดีเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นดาวปัญญามันเป็นจังหวะที่คุณจะแบบมีปัญญาใช้ปัญญากับการหาเงินหาทองกอบโกยอะไรต่างๆได้ดีเลยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะเหมือนว่าอยู่ตรงนี้ชั่วคราวนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาและอาจจะมีจังหวะของการเดินถอยหลังบ้างแต่ว่า โดยหลักๆในเดือนตุลาเนี่ยที่ดาวพฤหัสเดินหน้าแบบปกติดีเนี่ยมันค่อนข้างส่งผลดีกับการเงินของคุณอย่างมากนะครับดาวพฤหัสอย่างที่บอกไปมีหน้าที่สองหน้าที่หน้าที่หนึ่งคือคำว่าปัตตนิคู่ครองความรักคนรักหุ้นส่วนเพราะฉะนั้น คู่มีศักยภาพดีคู่คุณหาเงินหาทองได้ดีคู่คุณอาจจะมาช่วยกับเรื่องการนำพาช่องทางการเงินช่องทางธุรกิจได้ดีหรือคู่ชวนทำธุรกิจอันนี้ก็ถือว่าสามารถทำได้เลยนะครับมีใครมาชวนคุณมาชวนเป็นหุ้นส่วนมาชวนร่วมหุ้นด้วยคุณก็สามารถเปิดรับได้เลยนะครับดาวพฤหัสมาจากคำว่ากรรมะด้วยงานที่เข้ามาช่วงนี้ก็จะเป็นงานเด่นๆเป็นงานที่ได้ผลตอบแทนที่ดีซึ่งอันนี้ถือว่าค่อนข้างส่งผลดีต่อเรื่องการเงินของคนเมถุนนะก็อาจจะเห็นว่าย้ำเยอะว่ามันเป็นช่วงที่แบบดีกับเรื่องการเงินนะครับเพราะฉะนั้นช่องทางการเงินที่คุณอยากทำอยากอะไรเนี่ยก็ถือว่าลุยได้เลยนะครับส่วนถ้าไปมองจังหวะกับความเด่นๆกับดาวจันทร์ดาวการเงินของคุณก็จังหวะแรกก็คือวันที่หกถึงวันที่เจ็ดนะครับมันเป็นจังหวะที่ดาวการเงินเนี่ยไปอยู่ในช่องการงานในขณะที่ดาวพฤหัสดาวการงานไปอยู่ในช่องการเงินสลับบ้านกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เปิดศักราชที่โอกาสกับการจังหวะจากการจะได้งานดีๆได้งานที่มันมีมูลค่าดีๆเข้ามาเลยในจังหวะนี้นะครับส่วนต่อเนื่องมาวันที่แปดถึงวันที่เก้านะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในช่องลาภะที่แปลว่าโชคลาภซึ่งดาวจันทร์ตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชได้ตำแหน่งมหาจักรแถมเป็นปทุมเกณฑ์อีกเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าเอ้ยจังหวะนี้มันมีเกณฑ์กับการจะมีโชคลาภที่ได้เงินพิเศษได้เงินเสริมอะไรเข้ามาก็ได้เพราะว่าดาวอังคารดาวโชคลาภของคุณก็ไปอยู่ในคำว่าปุตตะที่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรที่มันเป็นช่องทางเสริมก็ได้หรืออาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของการเทรดการลงทุนในจังหวะนี้ก็ได้เช่นกันนะครับช่วงต่อมาคือวันที่สิบสองจนถึงวันที่สิบสี่ก่อน สิบเอ็ดนาฬิกานะครับเป็นจังหวะที่ดาวโชคดาวการเงินมาทับตัวคุณเพราะฉะนั้นดาวการเงินทับตัวก็เป็นจังหวะที่ช่องทางการเงินเข้ามาได้แหละนะครับประกอบกับดาวพุธดาวตัวคุณก็มีศักยภาพดีนะครับกับการทำอะไรเสริมช่องทางเสริมการจะเริ่มลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่แบบดีต่อเนื่องนะครับอีกจังหวะหนึ่งก็คือในช่วงวันที่สิบสี่ตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงวันที่สิบหก ก่อน สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีเป็นจังหวะที่ดาวการเงินมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็ยิ่งเพิ่มโอกาสกับการได้ช่องทางธุรกิจอะไรที่มันเป็นธุรกิจระยะยาวถาวรเข้ามาได้ดีนะครับแถมดาวจันทร์ไปอยู่กับดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นคู่ธาตุดินกันแล้วเวลาไปอยู่ในราศีธาตุน้ำมันเป็นธาตุที่เป็นคู่มิตรกันก็ส่งผลดีกับเรื่องการเงินเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะครับส่วนต่อมาก็คือในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับเป็นจังหวะที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นช่องทางการเงินมันก็อาจจะดูง่ายนะครับในขณะที่ดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าพันธุนะครับและดาวพุธดาวพันธุไปอยู่ในคำว่าปุตตะเนี่ยในจังหวะนั้นในมุมใช้จ่ายคุณอาจจะได้ซื้ออะไรเข้ามา สิ่งที่ชอบมาใช้กับบ้านกับรถกับการตกแต่งอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ถือว่ามันมันอยู่ในมุมที่ได้ใช้เงินกับสิ่งที่ชอบได้ดีนะครับส่วนในช่วง อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม นะครับจริงๆเวลาดาวการเงินไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ดูอะไรโดดเด่นมากนักนะครับแต่ว่าบังเอิญจังหวะเดือนนี้ของคนลัคนาเมถุนเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าจันทร์คุรุสุริยานะครับเวลาดาวมันไปอยู่ในธาตุต้นธาตุเนี่ยมันมีความแข็งแกร่งดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลดีกับการเงินของคุณอาจจะมีช่องทางการเงินเสริมเข้ามามันอาจจะมีจังหวะกับการได้เงินจากการเทรดการลงทุนอะไรต่างๆได้เงิน โบนัสเพิ่มอะไรต่างๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานคือดาวพฤหัสนะครับด้วยความที่ดาวมันยังมีกำลังดีแล้วก็ดีแบบต่อเนื่องนะครับและเดี๋ยวการโคจรย้ายเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาดาวดีเนี่ยมันอธิบายไม่ต้องยาวมากนะครับก็คือดาวการงานของคุณจะย้ายไปอยู่ในช่องการเงินและได้ตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นงานที่เข้ามาในช่วงนี้ตั้งแต่สองตุลาจนถึงยี่สิบสามธันวาเนี่ยมันมีแนวโน้มกับการได้งานเด่นๆนะครับเอ่อได้ไปร่วมงานที่มันมีคุณภาพมีศักยภาพอะไรต่างๆได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าสำหรับบางคนที่คาดหวังกับการเปลี่ยนโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยที่ยังคาดหวังอยู่จริงๆมันก็มีแนวโน้มกับการจะได้ย้ายอะไรกับเรื่องการงานเหมือนกันนะเพราะว่าดาวเสาร์ที่เป็นคำว่ามรณะที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายดาวยังไปอยู่ในคำว่าสุภะมันมีโอกาสกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วเจริญขึ้นเพียงแต่ว่าในเดือนนี้เนี่ยดาวเสาร์ยังเดินถอยหลังและโดยเฉพาะก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันโดนดาวศุกร์ที่เล็งอยู่มันก็เลยยังอาจจะมีโอกาสถ้าจะได้ย้ายได้อะไรถึงแม้มันอาจจะช้าหน่อยรอหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีโอกาสดีขึ้นในช่วงหลังวันที่สิบเอ็ดแต่ถ้าเกิดจะย้ายหรือไม่ย้ายมันมีแนวโน้มที่งานของคุณก็จะยังมีความโดดเด่นได้ดีได้งานที่มีมูลค่าการเงินได้ดีนะครับอาจจะมีองค์ประกอบในงานอย่างเช่นก่อนวันที่สิบเอ็ดที่ดาวศุกร์ที่เป็นดาวคำว่าปุตตะลูกน้องบริวารเล็งกับดาวมรณะเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องลูกน้องลาลูกน้องป่วยลูกน้องอยากจะออกโยกย้ายอะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องเหล่านั้นให้แบบกวนอกกวนใจของคุณอยู่บ้างนะครับแต่เดี๋ยวพอหลังวันที่สิบเอ็ดที่ดาวศุกร์เขาย้ายไปก็ไม่ได้มีอะไรให้น่าห่วงน่ากังวลกับเรื่องการงานของคุณ มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวพฤหัสซึ่งคุณสมบัติดีต่อเนื่องนะนะครับถึงแม้ว่าก่อนวันที่สองนะครับวันที่หนึ่งวันเดียวเนี่ยดาวความรักที่ทับตัวอาจจะดูว่าอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งประปรเกษตรแต่ดาวเนี่ยมันได้องค์เกณฑ์มันก็ยังมีความแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นมันส่งผลต่อความเสถียรกับเรื่องของความรักความมั่นคงหรือความจริงจังของคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณได้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับคู่ก็มีศักยภาพดีส่วนพอวันที่สองดาวคู่ของคุณคนมีคู่นะไปอยู่ในช่องการเงินและดาวเด่นเพราะฉะนั้นศักยภาพของคู่ของคุณมีความโดดเด่นเขาจะหาเงินหาทองได้ดีเขาจะนำพาช่องทางการเงินอะไรต่างๆกับคุณได้ดีเขามีโอกาสกับการจะให้เงินให้ทองกับคุณได้เหมือนกันนะครับหรือบางทีเนี่ยเขาอาจจะมาชวนคุณทำธุรกิจอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นสำหรับคนลัคนาเมถุนนะมันเป็นช่วงที่ศักยภาพของคู่ของคุณเนี่ยโดดเด่นถ้าคุณพยายามบริหารให้เขามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆเรื่องการเงินด้วยอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ส่งผลดีกับเรื่องของความรักของคุณแหละแต่ถ้าเกิดจะมองในมุมที่เกี่ยวกับอารมณ์อ่ะถ้าไปมองดาวศุกร์ที่เป็นตัวแทนดาวความรักแล้วเล็งกับดาวเสาร์ บางครั้งเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้แบบมีความสดใสอะไรมากนักก่อนวันที่สิบเอ็ดแต่พอหลังวันที่สิบเอ็ดไปพอดาวศุกร์ย้ายพ้นดาวเสาร์มันก็ดูสดใสดีด้วยไม่ได้มีอะไรให้หม่นหม่นกับเรื่องความรักของคนเมถุนนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดเนี่ยมันมีแนวโน้มที่คุณจะได้พบเจอคนที่มีศักยภาพโดดเด่นคนฐานะดีคน หาเงินเก่งอะไรแบบนี้ที่มีเกณฑ์กับการจะเข้ามาได้ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ก่อนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยมันอาจจะมีอารมณ์ที่มันมีความคาราคาซังกับของเก่าคนเก่าอยู่บ้างอะไรแบบนี้พอดาวมันย้ายพ้นไปมันก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรให้มันแบบคาราคาซังกับเรื่องเก่าๆเหล่านั้นแล้วนะครับ มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาเมถุนนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องโชคลาภความสำเร็จคือดาวอังคารนะครับดาวอังคารเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเขาไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าปุตตะแต่ดาวเนี่ยอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรมันอาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงมากนักเพราะฉะนั้นการจะมีโชคมีลาภอะไรมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอะไรมากนักนะครับเวลาดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองได้ตำแหน่งปรเกษตรหรือประเนี่ยมันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นเพราะฉะนั้นมันอาจจะกลายเป็นว่าเรื่องของความสำเร็จของคนอื่นที่ไปเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณแบบคุณได้ไปช่วยคนอื่นเขา ก่อร่างสร้างตัวไปช่วยเทรนช่วยอะไรเขาเนี่ยให้เขาได้เริ่มต้นได้นะครับซึ่งพอเขาสำเร็จอะไรต่างๆหรือเขาสามารถเซตระบบของเขาเริ่มต้นได้เนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์กับการให้อะไรที่มันเป็นสิ่งตอบแทนกับคุณคุณก็อาจจะมีเกณฑ์กับการมีโชคลาภแบบนั้นหรือมันอาจจะเป็นจังหวะที่เวลาคนอื่นเขามีโชคมีลาภกันและคุณก็เลยพลอยได้ผลตอบแทนอะไรจากสิ่งเหล่านั้นมาด้วยก็อาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับแต่เวลาดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าปุตตะอ่ะอาจจะมีโชคลาภกับการเทรดการลงทุนอะไรต่างๆที่ มันจะได้เริ่มมันจะได้ทำมันอาจจะได้เข้ามาถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ไปอะไรที่มันเป็นแบบก้อนใหญ่เยอะๆมากนักแต่มันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มได้เข้ามาด้วยเช่นกันนะครับส่วนพอวันที่สองดาวพฤหัสย้ายสิบเอ็ดดาวศุกร์ย้ายสิบแปดอาทิตย์ย้ายยี่สิบสามดาวพุธย้ายและพอยี่สิบหกดาวอังคารดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายไปอยู่ในคำว่าอริดาวเนี่ยไปอยู่ในบ้านตัวเองนะครับเมื่อกี้ดาวอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันจะต้องคนอื่นเขาได้แล้วเราพลอยได้ด้วยคราวนี้เวลาดาวอยู่ในบ้านตัวเองมันจะได้จากศักยภาพของตัวเองแล้วนะครับแต่บังเอิญดาวมันดันไปอยู่ในบ้านตัวเองที่เป็นคำว่าอริซึ่งแปลว่าความยากอุปสรรคแข่งขันต่อสู้นะครับเอ่อเพราะฉะนั้นการจะสำเร็จอะไรในช่วงนี้มันสามารถกำหนดได้ด้วยตัวเองนะครับแต่มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะมันจะต้องเจอการแข่งขันมันจะต้องไปแย่งชิงมันจะต้องไปต่อสู้ซึ่งในมุมที่ดีนะครับในมุมไม่ดีคือมันได้ยากแต่ในมุมที่ดีคือมันอาจจะดีสำหรับคนที่จะต้องไปสอบไปแข่งขันไปประกวดไปประมูลอะไรแบบนี้มันมีเกณฑ์ที่คุณจะสำเร็จมีโชคมีลาภกับด้านนั้นได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของการได้กับการจะมีโชคลาภมันก็ไม่ได้ง่ายทั้งคู่อ่าประมาณแบบนี้ทั้งเดือนนะนะครับเพียงแต่ว่ามันลักษณะมันต่างกันอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเนี่ยก่อนวันที่ยี่สิบหกการที่ดาวโชคลาภไปอยู่ในคำว่าปุตตะคุณก็อาจจะเสี่ยงโชคกับอะไรที่เกี่ยวกับตัวเลขของลูกหลานบริวารอะไรต่างๆเนี่ยเอามาใช้กับการเสี่ยงโชคส่วนพอวันที่ยี่สิบหกไปแล้วโชคลาภไปอยู่ในคำว่าอริคุณอาจจะเอาตัวเลขที่คุณไปสอบไปแข่งขันไปประกวดไปประมูลอันนั้นน่ะเอามาใช้กับการเสี่ยงโชคหรือบางที บางทีคุณไปพบเจออุบัติเหตุอะไรแบบนี้คุณก็เอาตัวเลขที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุที่พบเจอมาใช้กับการเสี่ยงโชคซึ่งพอดาวมันแข็งแรงมันมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภอยู่ได้เหมือนกันและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาเมถุนในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผม อาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ